ตรงนี้น่าจะมีดอก
ของผมก็เป็นอย่างเงี้ยใบไม่มาอย่างเงี้ย แต่เดือนหนึ่งแล้ว สามอาทิตย์แล้วใบยังไม่มา
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
มาจากไหนครับเนี่ยวันนี้
มาจากบางปะอินครับ
เดินทางมาจากบางปะอินเลย
ใช่ครับ
ออกมาตั้งแต่กี่โมงอะครับพี่
โอ้ ออกมาตีตีสามตีสี่ครับ
ตีสามตีสี่
ครับ
นำมากี่ต้นนะวันนี้พี่
ตอนนี้มาสามต้นครับ
มาสามต้นเนาะ
ครับมีมาสามต้น
โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลย
ครับ
ต้นนี้เป็นแกะอะไรครับพี่
อันนี้เป็น น่าจะเป็นแกะสรัญญานะครับ
แกะสรัญญา อายุกี่ปีแล้วพี่ขนาดเนี้ย
ก็ สี่ปีห้าปีครับ
โอ้โห สวยมากเลยนะครับ
นานแล้วครับจำไม่ได้
เคยติดรางวัลไหมครับต้นนี้
นาน ก็ ติดเรื่อยๆครับก็ติดหลายงานอยู่ครับไป
ติดหลายงานอยู่
ไปหลายที่อยู่ครับ
โอ้โห
ล่าสุดก็ไปที่งานมรดกโลกครับ
มรดกโลกด้วย
ตัวนี้ได้ที่สอง
ครับพี่ แต่วันนี้ ก็
ครับ
เนียบอีกแล้วนะครับ
ครับ
<laughs> เออ เอามาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง
ก็รอลุ้นดูครับผม
ครับ มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับโอ้โหพี่พี่ สวยอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้กระถางจีนด้วยนะครับ
ตัวนี้เป็นแก่ลุ้นซ้อนที่สมศักดิ์ครับ
แกะรุ่นซ้อนของพี่สมศักดิ์บางปะอิน
ใช่ของพี่สมศักดิ์ครับ ครับ
โอ้โห
แต่ว่าตัวนี้ไม่ซ้อนแต่ว่าดอกสวยครับ
ครับพี่
ก็เลย ตัวนี้จัดเป็นรากธรรมชาติ
นี่เลยนะครับพี่พี่รากธรรมชาติก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะพี่เนาะชวนชม
ครับมีเสน่ห์ครับ อ่าเสน่ห์ไปอีกแบบ
นี่เลย ครับ นำมาสามต้นเนาะวันนี้เนาะ
ใช่ครับ
กำลังเตรียมเลย
มีสามต้นครับ ครับผม
นี่เลย
ก็เดี๋ยวจะยกลงแล้วแหละเดี๋ยวเตรียมขึ้นนิดนึงเก็บความเรียบร้อยครับ
นี่เลยนะครับ โอเคเนาะ
ครับ
โชคดีนะครับพี่วันนี้
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ